สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาไปเก็บผักด้วยกันนะครับ ซึ่งนี่เป็นก็จะเป็นส่วนเล็กๆนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นผักที่ขึ้นเพียบเลยนะครับ ผักสวยๆทั้งนั้นเลยนะ มา กินได้แล้วย้อน นะครับ มา ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย ไม่มีใครเก็บนะครับ เราก็จะเก็บเลย เนี่ยสวยๆยอดก็กินได้ ต้นก็สวยมากเก็บเลย ต้นนี้เห็นไหมครับต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้สวย ขึ้นทั่วไปหมดเลย นี่ต้นหนึ่ง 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 มีใครเคยกินผักกุดมั่งครับ วันนี้อากาศฝนตกหน่อย ขี้เกียจออกไปหาซื้อกับข้าว ก็เลยใช้กับข้าวหลังโบสถ์ ยอดอ่อนๆนี่ก็อ่อนอยู่นะได้ นี่ก็ต้นหนึ่งได้ เนี่ยสวยๆงอๆแบบนี้เลย เก็บได้เลยเนี่ย สวยๆทั้งนั้นสวยๆงามๆเก็บได้เลยเก็บได้เลย ต้นก็ได้ เลยนะจริงๆมันอยู่ใต้ต้นมัน หน้าฝนออกดีมาก อืม มีทุกที่ พริกก็ยังมีเลยนะส่วนนี้ อันนี้เป็น มีมีทุกอย่างครับอันนี้เป็นขมิ้นนะ นี่เป็นขมิ้น อันนี้เป็นต้นมะขาม แล้วก็ อันนี้เป็นคะน้าอ่านี่เป็น ใช่คะน้านะครับต้นคะน้ากำลังงอกใหม่ นี่ก็เป็นตะไคร้ มีใบกะเพรา ผักกุดยังมีเลยนะครับเนี่ยผักกุดต้นผักกุด นะครับ กะเพรานะต้นกะเพรา เออนี่ต้นหนึ่งสวยๆงามๆนะ เดี๋ยวเราจะไปผัดใส่ไข่ เออนี่ต้นหนึ่ง มันแอบอยู่ใต้ต้นมองไม่ค่อยเห็น โอ้ยนี่ต้นหนึ่งสวยๆ โอเคมีมัด โอเคไป เราไปทำกับข้าวครับ เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้เราไปเก็บผักกรุดได้มากำหนึ่งนะ ประมาณหนึ่งกำหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปผัดด้วยกันจะล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปผัดนะ ตอนนี้เราแกะมาเรียบร้อยแล้วได้ถึงขนาดนี้ เป็นจาน ตอนนี้เราก็จะผัดนะครับ ผัดใส่ไข่ครับผม เรียบร้อยนะครับตอนนี้หน้าตาของผัดกรุดใส่ไข่นะครับ